สวัสดีครับพบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ 13 มีนาคม 2560 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,204.93 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,211.16 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,203.17 ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ 1,208.50 บวกขึ้นมาประมาณ 4.03 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ คาดการณ์หุ้นกลุ่มธนาคารของสหรัฐอาจได้รับผลกระทบเชิงลบ หากธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นในทิศทางที่รวดเร็ว จนส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นและระยะกลางหดแคบลง ซึ่งผลกำไรของภาคธนาคารจะชะลอตัวลงตาม ทั้งนี้การทำกำไรในภาคธนาคารของสหรัฐตั้งอยู่บนส่วนต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ย โดยอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นจะถูกกำหนดโดยเฟด ส่วนอัตราดอกเบี้ยระยะยาวมักจะเป็นดอกเบี้ยที่ธนาคารเก็บจากลูกค้าเงินกู้ ด้วยเหตุผลนี้ทำให้คาดการณ์ว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งนักลงทุนกำลังมุ่งความสนใจไปที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยกี่ครั้งในปีนี้ ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยบวกเมื่อเนเธอร์แลนด์ลุยจัดการเลือกตั้งวันที่ 15 มีนาคม โพลชี้คะแนนพรรคตัวเก็งสูสี เนเธอร์แลนด์จะมีการเลือกตั้งในวันที่ 15 มีนาคมนี้ขณะที่ผลการสำรวจความคิดเห็นล่าสุดบ่งชี้ว่านายกคนปัจจุบันของเนเธอร์แลนด์และหัวหน้าพรรค WD มีคะแนนสูสีกัน ทั้งนี้หัวหน้าพรรค WD ซึ่งเป็นพรรคการเมืองขวาจัดและต้องการนำเนเธอร์แลนด์ออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป โดยโพลชี้ว่าพรรค WD อาจคว้าที่นั่งได้ 25 ที่นั่ง แม้ว่าหัวหน้าพรรค WD มีแนวโน้มจะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง แต่อาจไม่สามารถทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีได้เนื่องจากปัญหาในการจัดตั้งรัฐบาลผสม ขณะที่ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงหนุนจากเกาหลีใต้และสหรัฐเปิดฉากซ้อมรบทางทหาร หวังเตือนเกาหลีเหนือเลิกกระทำการยั่วยุ เกาหลีใต้และสหรัฐได้มีการซ้อมรบทางการทหารประจำปีในวันนี้ท่ามกลางความตึงเครียดที่คาบสมุทรเกาหลี หลังจากเกาหลีเหนือได้มีการยิงขีปนาวุธข้ามมหาสมุทรครั้งล่าสุด ทั้งนี้การซ้อมรบ จะกินระยะเวลา 2 สัปดาห์ โดยการซ้อมรบดังกล่าวมีขึ้นหลังจากเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธข้ามมหาสมุทร 4 ลูกเข้าสู่เศรษฐกิจพิเศษของญี่ปุ่น ซึ่งถือเป็นการละเมิดมติขององค์การสหประชาชาติหรือ UN อย่างไรก็ตามทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจลงเมื่อตัวสินทรัพย์เสี่ยงและตลาดหุ้นจีนพุ่งขึ้นมากที่สุดในรอบ 3 สัปดาห์ ขณะที่มีสัญญาณชี้เศรษฐกิจฟื้นตัว ตลาดหุ้นจีนมีการทะยานขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านวิจัยรายหนึ่งมีการกล่าวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเศรษฐกิจจีนฟื้นตัว โดยดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้พุ่งขึ้น 0.7% ดัชนี CSI 300 ตลาดหุ้น A แชร์ในเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นพุ่งขึ้น 18% ทั้งนี้ผู้อำนวยการวิจัยเพื่อการพัฒนาแห่งสหภาพรัฐมีการกล่าวถึงความเสี่ยงเศรษฐกิจจีนลดต่ำลง การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ 3 ทุ่มทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยดัชนีภาวะตลาดแรงงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ก่อนอยู่ที่ระดับ 1.3 สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,194 1,187 และ 1,180 แนวต้านประเมินไว้บริเวณ 1,219 1,228 และ 1,237 สำหรับกลยุทธ์การลงทุนที่ในระยะสั้นราคาอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบแนะนำนักลงทุนเข้าซื้อเมื่อราคามีการย่อตัวเข้าใกล้โซนระดับ 1,200 ถึง 1,194 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพื่อลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัว ขณะที่หากราคามีการขยับตัวขึ้น ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านระดับ 1,219 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ อาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อทำกำไรระยะสั้น สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ